I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับยืนยันว่าตัวของเขานั้นคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขาและเป้าหมายณตอนนี้ก็คือการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ให้ได้ในปีนี้ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับสตาร์กองหน้าเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับโดยยืนยันว่าณตอนนี้ตัวของเขานั้นมีความเชื่อมั่นว่าเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะในตำแหน่งเรียนเส้นทางด้านขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเขาเลย พร้อมเชื่อนะครับว่าช่วงที่ผ่านมานั้นไม่มีใครดีไปกว่าเขาอีกแล้ว และถ้าหากมองกันที่ผลงานในสนามที่ตัวของเขาทำเอาไว้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ โดยณตอนนี้โมซาลาห์กำลังนำเป็นดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูและกำลังเข้าใกล้การคว้ารางวัลรองเท้าทองคำเข้าไปทุกขณะ ส่วนในขณะนี้นะครับนักเตะที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดของลีกนั้นก็เป็นโมซาลาห์ด้วยนะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นผู้นำโดยแอสซิสต์ไปแล้ว สิบสอง ครั้งในฤดูกาลนี้โดยนำหน้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมเพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นและในตำแหน่งจอมแอสซิสต์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล โดยล่าสุดนะครับโมซาลาห์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ Being Sport นะครับโดยเขาระบุว่าการคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้อีกครั้งนั้นจะทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกเมื่อพูดถึงเฉพาะนักเตะที่เล่นในตำแหน่งเกมรุกนะครับตอนนี้เมื่อคุณเปรียบเทียบไปที่นักเตะคนใดคนหนึ่งของโลกที่เล่นเป็นกองหน้าผมมองว่ายังไม่มีใครทำผลงานได้ดีเท่าผม และฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็มาไกลจนสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทุกรายการดังนั้นผมจึงเชื่อว่าผมเก่งที่สุดในโลกหรือคุณจะแย้งผมล่ะ ผมยอมรับว่าตัวผมตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะเป็นที่หนึ่งในด้านต่างๆในทุกๆฤดูกาลและผมจะทำมันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไปให้ถึงตรงจุดนั้นให้ได้การทำงานหนักและมีทัศนคติที่ดีเยี่ยมนั้นทำให้เราสามารถก้าวไปอยู่ตรงจุดนั้นได้อย่างมั่นคงและผมก็โชคดีที่สามารถทำตามเป้าหมายได้ทุกฤดูกาลนั่นก็คือการเป็นดาวซัลโวของทีมและของลีกโดยเฉลี่ยแล้วผมจะตั้งเป้าว่าจะยิงให้ได้อย่างน้อย สี่สิบ ลูกในทุกฤดูกาลและหากผมทำมันได้ก็แปลว่าฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลจะทำผลงานได้ดีตามฟอร์มการเล่นของผมไปด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ผมมองว่ารางวัลบัลลงดอร์นั้นนะครับถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่ผมยังไม่เคยได้รับและผมเชื่อว่าผลงานของผมกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้น่าจะเป็นเครดิตได้เป็นอย่างดีและมากพอที่จะทำให้ตัวผมนั้นได้เข้าชิงรางวัลดังกล่าวในฤดูกาลนี้ดังนั้นเกมในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นเกมชี้ชะตาว่าตัวของผมกับลิเวอร์พูลนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ในฤดูกาลนี้และผมขอยืนยันอีกครั้งว่าตัวผมต้องการที่จะแก้แค้นเรอัลมาดริดให้ได้ในเกมนัดนี้โมซาลาห์กล่าวทิ้งท้าย กระหึ่มหงส์แดงยื่นแล้วเข้าเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ในดีลของโอเรเลียง ซูอามานีตอนนี้เหลือแค่เราลุ้นว่าโมนาโกจะยอมขายหรือไม่ สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวใหญ่บนหน้าข่าวในประเทศอังกฤษในวันนี้นะครับขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับว่าได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางโมนาโกทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อพิจารณาปล่อยตัวโอเรเลียง ซูอามานีกองกลางตัวเทพเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้พร้อมชี้ว่าดีลนี้ถือเป็นอีกดีลที่สำคัญของลิเวอร์พูลที่จำเป็นที่จะต้องปิดดีลให้ได้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในแดนกลางในฤดูกาลหน้าให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยตามรายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลเอโคโดยระบุว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจทุ่มเงินจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางโมนาโกพิจารณาอย่างเป็นทางการแล้วและตอนนี้ทางตัวแทนของลิเวอร์พูลก็กำลังรอคำตอบว่าทางโมนาโกจะตอบรับข้อเสนอและยอมปล่อยตัวซูอามานีออกจากทีมหรือไม่นั่นเพราะค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลยื่นไปนั้นดูเหมือนว่าเป็นราคาที่น้อยกว่าที่ทางโมนาโกตั้งราคาขายเอาไว้อยู่เล็กน้อยและคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้รับคำตอบในเดือนนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ โดยณตอนนี้ถือได้ว่าซูอามานีเป็นกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีหลายทีมในยุโรปพยายามอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรปหลังจากที่ณตอนนี้นักเตะรายนี้กำลังตกเป็นเป้าการเสริมทัพของทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี ยูเวนตุส และเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงโดยที่ผ่านมานั้นก็ถือได้ว่าลิเวอร์พูลก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปิดดีลนักเตะรายนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงและการยื่นข้อเสนอจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ให้กับทางโมนาโกพิจารณาในดีลนี้ก็ยิ่งเป็นการย้ำเตือนว่าลิเวอร์พูลนั้นให้ความจริงจังกับดีลนี้มากแค่ไหนนะครับโดยทางลิเวอร์พูลเอโคก็เคยออกมายืนยันว่าเจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะเสริมทัพด้วยนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมและได้กำชับทีมงานการเจรจาไปในช่วงก่อนหน้านั้นเลยว่าให้พยายามปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงเพราะทางลิเวอร์พูลครับต้องการให้การเซ็นสัญญาดีลนี้เสร็จสิ้นลงให้ได้เสียก่อนก่อนที่คู่แข่งทีมอื่นจะเข้ามาแย่งตัวไปเรามารอลุ้นกันนะครับว่าโมนาโกจะยอมขายหรือไม่นะฮะ สื่อดังฝรั่งเศสเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะหวนกลับไปหาดีลของคิเลียนเอ็มบัปเป้อีกครั้งหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เสริมอาวุธหนักด้วยเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ สโมสรลิเวอร์พูลของเราก็ตกเป็นข่าวลืออีกครั้งแล้วนะครับว่ากำลังเตรียมที่จะรื้อฟื้นดีลการย้ายทีมของคิเลียนเอ็มบัปเป้ยอดกองหน้าของทีมชาติฝรั่งเศสและของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในการคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เข้าสู่ทีมหมาดๆโดยที่ทางสื่อรายนี้มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะกำลังมองหาโอกาสในการเสริมทัพด้วยอาวุธหนักเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการต้านทานอำนาจของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเพื่อไม่ให้มีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน โดยรายงานนี้มาจากเลกิปนะครับสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสที่มีความน่าเชื่อถือในประเทศฝรั่งเศสก็ได้มีการรายงานออกมาว่า จากสายข่าวที่ออกมานั้นพวกเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการตอบโต้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จโดยสื่อรายนี้เชื่อว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในดีลของคิเลียน เอ็มบัปเป้อีกครั้งหลังเพิ่งประกาศยกธงขาวในดีลนี้ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยทางลิเวอร์พูลก็มองว่าการคว้าตัวคิเลียน เอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวหลังนักเตะกำลังจะหมดสัญญานั้นถือว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่เอ็มบัปเป้จะตอบรับข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจจากทีมหงส์แดงยื่นเข้าไปจริงๆโดยเชื่อว่าแพ็กเกจในการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านปอนด์เช่นเดียวกับฮาแลนด์โดยเชื่อกันว่าหากลิเวอร์พูลเสริมทัพด้วยเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแล้วแล้วก็ก็จะถือได้ว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าเลยก็ว่าได้ และสื่อฝรั่งเศสรายนี้ยังย้ำต่อไปนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางกองหน้าสามประสานอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนในตอนนี้นั้นก็ถือได้ว่ามีความแปลกประหลาดเป็นอย่างมากทั้งที่สามคนนั้นนะครับกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในปี สองพันยี่สิบสาม โดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลกำลังรอดูผลการซื้อขายนักเตะในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ก่อนว่าพวกเขาจะสามารถคว้าใครเข้าสู่ทีมได้บ้างจากนั้นถึงจะพิจารณาต่อสัญญากับทั้งสามกองหน้าสามคนนี้ต่อไปโดยโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่ก็ถือได้ว่าอยู่ในส่วนที่จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อไปและสมมุติว่าหากลิเวอร์พูลคว้าตัวกองหน้ารายใหม่เข้ามาโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมได้แล้วแล้วก็เชื่อได้ว่าจะต้องมีกองหน้าสามประสานคนใดคนหนึ่งจะต้องย้ายออกจากทีมไปอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ